กดติดตามกดเลย กดหน่อยนะ สวัสดีครับมากับช่อง TimeTim Diary วันนี้เราจะมาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่ อ่างเก็บน้ำแม่มะนาวนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้ใกล้บ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาทีมพูดบ้างสิคะ
ใกล้บ้านเราเลยครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เอาอาหารให้ปลากันนะครับ
อ่ะก่อนก่อนเอาอาหารให้ปลานะคะ มาเต้นเพลงหนึ่งก่อนค่ะ ตามดน
สามชาสักนิดหนึ่งขยับขยายสายจังหวะด้วยกันช่วงนี้ฮะ อ่ะด้านล่างเนี่ยเชิญเลยด้วยกันนะครับผมบนฟอร์ระวงของเรายังว่างอยู่เยอะนะครับ เตะ
เดี๋ยวป๋าจะมากิน อืม สำราน วันนี้เยี่ยมมากเลยครับ นี่คุณพ่อกำลังเอา ขนม ขนมปังออกนะครับ พ่อดูนก นกกาเหรอ สรุปนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย